สวัสดีทุกคนค่ะวันนี้เราก็จะมาเรียนคำศัพท์ภาษานอร์เวีไปด้วยกันนะคะเริ่มต้นจากประโยคคำถามค่ะ what are the what are the นี่คืออะไรนี่คืออะไรเราหมายถึงตัวผ้าหม่มผืนเล็กๆที่วางอยู่ที่วางมือของเก้าอี้นะคะผ้าหม่ม เดรเ p p e a r e t t e p p e นี่คือผ้าหม่มผืนเล็กซึ่งจะเป็นผืนเล็กๆเ,เอาไว้หม่มเวลาที่เรานอนอยู่โซฟาเรารู้สึกหนาวเอาไว้หม่มแล้วก็ดูทีวีอย่างนี้นะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ